สวัสดีครับผมเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Freedom Blood อีกครั้งนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟ สี่ร้อยสามสิบ Forever ตลอดไปนะครับผมมือกับ ไอ ดี สายฟรีเอ๊ะไม่ฟรีแล้วนะ <laughs> ก็ ไอ ดีนี้พี่ก็เติมไปแล้วนะครับผมเออก็ไม่ใช่สายฟรีแล้วนะเออก็อ่ากะจะเล่นเรื่อยๆนะเออสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับผมเล่นกับอ่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงๆป้าๆอาทุกคนทั้งหลายนะครับผมก็อ่าถ้าใครอยากมาเล่นนะก็หาซื้อไอดีมากันได้นะครับผมหรือจะมาเล่นใหม่ก็ได้นะแต่ว่าตามไม่ทันแน่นอนนะครับผมก็ไปดูอัปเดตพลังงานก่อนแล้วกันนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่อันดับที่ ยี่สิบ นะครับผมอันดับหนึ่งก็เป็นโซซีเนเอ็กนะครับผมเออพลังอยู่ที่สองล้านสองแสนนะอันดับสองเป็นดารุมะนะครับผมแต่หย่องนะนายหย่องของเรานะครับผมอ่าพลังอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนนะครับอันดับสามเป็นน้องทีม แซด เอ็กซ์ นะครับผมอ่าพลังอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนนะอันดับสี่เป็นคิระบงบงนะครับผมอ่าพลังอยู่ที่หนึ่งล้านนะครับผมอันดับห้าเป็นคุณลุงนะครับผมลุงยุทธนะครับของเรานะพลังอยู่ที่เก้าแสนนะครับผมครับผมเป็นเอฟบี้อันดับเจ็ดเป็นฟอร์ดนะครับผมอันดับแปดเป็นอนาคอนด้าสีขาวนะอนาคอนดีอะไรวะน่ะ <laughs> อะไรวะน่ะอนาคอนดีสีขาวอ่ะน้องบาส แซด เอ็กซ์ ของเรานะครับพลังอยู่ที่แปดแสนสองนะแล้วก็อันดับสิบเป็นน้องกัตนะครับผมอ่าแล้วก็พลเอกประยุทธ์นะนายกของเรานะครับอะไรวะนะน้องกิตนะครับผมถึงจะจัดแล้วก็มีคุณ เอ็ม โอ บี เอ็ม นะครับผมมีนนนี่เองฮาร์แล้วก็เรานะยี่สิบแล้วน้องอีซี่นะครับผมเอ้ยเลิกเล่นไปหรือเปล่าเนี่ยตกมาอยู่อันดับล่างเราแล้วอยู่อันดับที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอันดีเอเดี๋ยวไปดูผ่านด่านเราอยู่อันดับที่แปดนะตัวละครสุดเก่งอยู่อันดับที่สามสิบห้านะครับผมกิลอยู่อันดับที่หนึ่งนะไปดูโบนัสการเติมเงินนะไอดีนี้ก็เติมไปประมาณเท่าไหร่ หนึ่งพัน นะครับผมนะสำหรับไอดีนี้นะครับอ่ะโอเคก็วันนี้จะมาอัปเดตนะวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบพอดีนะครับผมนะสำหรับอ่าเซิร์ฟห้าสามศูนย์นะหรือเปล่าวะน่าจะใช่นะโอเคก็ในเดือนหน้านะครับผมเมลสกาจะเข้าด้วยนะก็เดี๋ยวใครอยากให้อ่าสุ่มให้นะก็ส่งไอดีมาได้นะแต่ว่าพี่จะไปเปิดให้ในวันจันทร์นะครับผมถ้าใครรีบก็โอเคเปิดเองก็ได้นะ <laughs> แล้วถ้าใครอยากให้แบบคนดวงดีอย่างพี่เปิดให้นะครับผมก็รอวันจันทร์นะอืมส่งไอดีมาให้พี่ได้นะครับผมเดี๋ยวพี่เปิดให้วันจันทร์นะก็ใครอยากเปิดหนึ่งร้อยแปดสิบใบนะครับผมก็ไปเปิดเองนะแต่ใครอยากเปิดแค่หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบใบงั้นก็ส่งมาให้พี่ได้นะครับผมว่าพี่แบบมือมันทองอ่ะน้องนะอือหือโอเคเราไปดูทุกอย่างเลยนะว่าตอนนี้นะเราอัพอะไรไปบ้างนะครับผมตอนนี้ก็ figure นะเราปลดอยู่อ่ากลุ่มที่หกนะครับผมกลุ่มที่เจ็ดยังไม่ปลดนะขาดตัวละครอีกสี่ดาวอีกตัวหนึ่งนะถึงจะปลดบทที่เจ็ดไอ้กลุ่มที่เจ็ดนะครับผม ส่วนห้องวิจัยนะครับผมตอนนี้ก็ปลดไปทั้งหมดสามคอแล้วนะครับผมอ่ะก็มีคอจีนอสนะตอนนี้คือหาไอ้สีเขียวๆเนี่ยนะหายากมากเลยนะจะขึ้นไปเวลสามนะครับผมคือแบบขาดแคลนจัดๆเลยนะก็มีคอซัมบี้แมนนะครับผมแล้วก็มีคอพลังทารุณนะของบาคุซันนะครับผมส่วนฝึกฝนนะก็ขั้นสูงพี่ก็อัพเป้าหมายฝึกฝนเต็มเลยนะครับผมถึงขั้นสามนะ ลงยิมขั้นกลางก็อัพไปถึงแค่ขั้นสองนะครับผมอันนี้คือดองไว้นะแล้วก็ขั้นต้นนะครับก็ถึงขั้นสองเหมือนกันนะยังไม่ได้อัพนะครับผมก็ประมาณนี้ โอเคมาดู story นะครับผมแผ่นภาพนะครับผมอ่าตอนนี้เราก็อ่าทำมาจนถึงภาพนี้แล้วนะอ่าขาดอีกสองภาพแล้วก็จะได้แล้วนะไหนลองเปิดดิได้ปะปึ๊บโอ้โห ดูมันมาว่ะน้องๆปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหเรียบร้อยหลบเก่งว่ะไม่เป็นไรขาดภาพเดียวเราไป รอเสร็จแล้วเราค่อยอัพเอาก็ได้นะ ต่อไปเป็นทักษะนะครับผมนี่ก็ปลดล็อกมาสู่อ่าอันที่สามนะนิยมนะครับผมอ่าก็ปลดล็อกประมาณนี้นะจะอัพตามๆกันประมาณนี้นะครับผม โอเค อ่ะต่อไปมาดูตรงนี้ก็ให้พลังเยอะเหมือนกันนะอ่าตรงศูนย์ฝึกศูนย์กลางฝึกฝนนะครับผมตรงฝึกสายนะก็อ่าต่อสู้เป็นขั้นห้านะครับผมอ่ากับสายอาวุธนะส่วนอ่าพลังกับสายพลังกับสายเทคนิคก็เป็นขั้นสี่นะครับผมแต่ว่าก็โอ้โหก็อีกเยอะอยู่นะอันนี้ก็อีกเยอะเหมือนกันนะอืมโอเค ตรงนี้ก็ อีกขาดอีกสามอันนะถึงจะปลดล็อกโบนัสต่อสู้เพื่อนทั้งทีมบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็น่าจะเพิ่มมาหลายพันอยู่นะ โอเค ส่วนฝึกสมาชิกนะครับเพราะอย่างที่เคยบอกไว้นะก็อ่าเป็นสายละสองเนาะเป็นต่อสู้สองอาวุธสองพลังสองเทคนิคสองนะก็ประมาณนี้นะมันจะประหยัดของในการอัพนะครับผมเนาะที่เหลือก็มาลงศูนย์ฝึกได้เลยนะครับประมาณนี้ ฝึก skill ก็ประมาณนี้นะครับผมอ่า โอเคต่อไปนะครับผมมาดูด้านตัวละครนะพลังทั้งหมดนะนี่ก็คือทีมที่จัดนะอ่าก็จะมีตัวแรกที่พลังเยอะสุดเลยก็เป็นกาโร่นะครับผมลูกหลักของเรานั่นเองนะครับผมก็ตัวนี้อยู่ที่กรอบม่วงสี่จุดนะครับผม skill อยู่ที่ limit สิบนะเปิดขีดอยู่ที่สามดาวเหลืองนะครับผมสองดาวม่วงนะอ่า ทักษะก็ยังไม่ได้เปิดนะครับผมอ่าส่วน item เฉพาะสองดาวนะครับตาเฉพาะสองดาวนะครับผมอุปกรณ์ก็ใส่เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์สองชิ้นนะเป็นโจมตี เอช พี แล้วก็โจมตีผลแม่นยำนะครับผมอ่า ตัวต่อไปนะครับผมเป็นฟูบุกิ เอส เอส อาร์ นะครับผมอ่าตัวนี้อยู่ที่เกาะม่วงสี่จุดเช่นกันนะครับผม skill อยู่ที่ limit สิบเอ็ดนะครับเปิดขีดอยู่ที่สามดาวเหลืองสองดาวม่วงนะครับผมอ่าส่วนทักษะก็ปลดไปประมาณนี้นะครับผมอ่า อ่าไอเทมเฉพาะสองดาวนะครับตาเฉพาะสองดาวอุปกรณ์ก็ใส่เป็นเซตนักโทษนะครับผมกระตุ้นคริเพิ่มทันที สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage ทุกประเภทเออนั่นแหละค่ะก็ใส่เป็นโจมตีนะแต่ว่าออฟล่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็ใส่ไปได้นะครับผม ต่อไปเป็นโซนิกนะครับผมอ่าอยู่ที่กรอบม่วงสี่จุดเช่นกันนะครับผม limit อยู่ที่เก้านะ skill เปิดคีอยู่ที่สามดาวเหลืองสองดาวม่วงนะครับผมทักษะก็ประมาณนี้นะครับ อ่าไอเทมเฉพาะสองดาวนะครับตาเฉพาะหนึ่งดาวอุปกรณ์ก็ใส่เป็นโจมตีคีโจมตี damage คีนะครับโจมตีความเร็วแล้วก็ เอช พี เปอร์เซ็นต์นะครับผมอ่าโอเค ก็ตัวนี้ไม่ได้เน้นความเร็วมากนะเพราะว่ามันยังไม่ห้าดาวมันไม่ buff speed ให้เพื่อนร่วมทีมอยู่แล้วนะครับผมก็ใส่ความเร็วหนึ่งชิ้นเพื่อให้เปิด เร็วกว่าตัวละครฝั่งตรงข้ามนิดนึงแค่นั้นแหละนะครับผมแต่ว่าในส่วนตัวมันก็มี buff อ่า speed เนี่ยเปิดสนามเพิ่มความเร็ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แก่ตัวเองอยู่แล้วนะครับผมอ่าโอเคมันก็จะเร็วกว่าตัวอื่นอยู่นิดนึงนะแล้วก็เน้นเป็นของโจมตีไปเลยกันนะครับผมจะได้เอาไปตีบอสแรงๆนะครับผมอ่าแล้วก็ เอส เอส อาร์ บวกตัวแรกนะครับผมในทีมของเรานะเออเขาตึงอะครับผมปาคุซันนะครับอืออยู่ที่อ๋อตัวนี้เราใส่ไปในส่วนฝึกนะครับผมไม่ได้อัพนะ skill ก็ limit เจ็ดนะครับโอเคอยู่ที่สามดาวเหลืองนะครับสองดาวม่วงนะครับผม โอเค อ่าทักษะก็ยังไม่ได้อัพนะเพราะว่าตอนนี้พี่ไม่ได้อ่ามันเปิดระบบทักษะแล้วแต่ว่าพี่ยังไม่ได้ฟาร์มนะพี่จะเก็บป่องม่วงเอาไว้ลงกับกิจกรรมต้นเดือนก่อนนะกิจกรรมป่องม่วงมันได้อ่าของดีกว่านะเพราะว่ากิจกรรมอ่ะมันมาแล้วหมดไปนะครับผมส่วนทักษะมันเราเราฟาร์มเมื่อไหร่ก็ได้อะเออคือมันอยู่กับเราตลอดนะจนจนเราเลิกเล่นนะครับผมเออคือเราก็ไม่ต้องรีบนะแต่มันทำให้พลังพี่ตกมาอยู่อันดับที่ยี่สิบเพราะว่าพี่ยังไม่ได้ฟาร์มทักษะนะครับผมอ่ะไม่ได้กักนะแต่นี่คือสุดแล้วจริงๆนะ <laughs> โอเคตัวต่อไปนะครับผมก็เป็นอ่าหน้ากากหวานนะ เอส เอส อาร์ นะครับผมอ่าตัวนี้ก็ใส่สูตรฝึกเหมือนกันนะอ่าปกติอยู่ที่สองดาวเหลืองนะครับผมทักษะก็ไม่ได้เปิดนะ แต่เฉพาะไอเทมเฉพาะไม่ได้อัพนะครับผมอุปกรณ์ใส่เป็นโจมตีความเร็วแล้วก็ป้องกันความเร็วให้ปีความเร็วนะครับผมเป็นเน้นความเร็วนะเน้นเปิดก่อนนะครับผมอ่า จบไป แล้วก็ตัวต่อไปข้ามไปตัวหนึ่งอ่าเป็นซอมบี้แมนนะครับผมเป็นคอหลักของเรานะจุดนี้อยู่ที่กรอบม่วงสามจุดนะครับ skill อยู่ที่ limit แปดนะเปิดคิวอยู่ที่สองดาวเหลืองนะครับผมอ่าทักษะก็ยังไม่ได้เปิดนะ อ่าส่วนไอเทมเฉพาะหนึ่งดาวนะครับตาเฉพาะหนึ่งดาวอุปกรณ์ก็ใส่เป็น เอช พี โจมตี เอช พี โจมตีนะครับผมแต่ว่าจริงๆอ่ะซอมบี้แมนถ้ามีของโจมตีเหลือๆก็เอามาใส่ให้มันได้นะผมแต่นี่คือ พี่ได้ของม่วงแต่เป็น เอช พี ไว้พี่เลย <laughs> ไม่รู้จะเอาของโจมตีมาจากไหนนะเออคือนั่นแหละนะอ้าวได้เสื้อโจมตี เอช พี มาใหม่ว่ะก็ใส่แทนไปเลยครับผม อ่าคือซอมบี้แมนอ่ะบอกตรงนี้ก่อนนะครับผมอ่าเราเน้นโจมตีเพื่อที่ว่าเวลามันระเบิด ไหนวะอ่ะนี่ เนี่ยหลังตัวนี้รับ damage ถึงชีวิตนะครับสร้าง damage นอกเหนือของแรงโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะขณะเดียวกันเมื่อเกิดใหม่อ่ะในครั้งนี้เปอร์เซ็นต์อ่ะเนี่ยเห็นไหมเออก็คือยิ่งพลังโจมตีเยอะมันก็ยิ่งแบบว่าอ่าระเบิดแรงนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะเออเนี่ยแหละนะนี่คือเหตุผลที่ให้ใส่โจมตีนะครับผมเพราะว่ามันมีประโยชน์แค่ว่าเอามารับ damage ของโซนิกอยู่ดีนะเพราะไงแล้วก็ไปยืนแถวหลังอยู่ดีไงมันก็ตายอยู่ดีครับผมเอามามันไม่ค่อยได้ยิงหรอกนะคือแบบว่าไม่ได้พูดผิดไม่ได้ค่อยได้ยิงดิเอามามันก็ยืนไม่ไหวอยู่ดีนะครับผมต่อให้เราอัดเลือดมาแบบว่าเป็นแสนเป็นล้านนะแต่เราโดนโซนิกทีเดียวเราก็ตายอยู่ดีนะครับผมเลยสู้เอาใส่ไปของ damage ล้วนดีกว่านะจะได้ระเบิดฝั่งตรงข้ามแรงๆนะทำเป็นตัว damage ได้ด้วยนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมโอเครวมๆก็ ไอ ดี ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับอ่าเซิร์ฟห้าสามศูนย์นะอ่านี่ก็ตอนศึกดวลนะครับอาทิตย์ที่แล้วเราก็ได้อันดับสองนะก็พอดีว่าไม่ได้อัดคลิปไปนะแต่ว่าใครอยากไปดูก็ไปดูไลฟ์ย้อนหลังได้นะครับผมที่ไลฟ์ตัว ซี เอส เอ็กซ์ นะก็มีดูตัวพี่เหมือนกันนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวไว้มารับชมกันใหม่อ่าอาจจะเป็นรีวิวตัวของ ซี เอส เอ็กซ์ นะครับผมอ่ะไว้เจอกันใหม่นะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ